สบายดีเด้อพี่น้องใส่แจวานเด้อสะยังพานามาบ่
มาพี่น้องกินข้าว
กินข้าวก่อนพี่น้อง
พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
โดย
แซ่บ
สบายดีปะลุงแน่ หาก็กินข้าวได้น้องนัดก็ได้หากระซื่นแน่เนาะ
มืดมืด
ว่านนี่บ่ค่อยอันนั้นปานใด
มันค่อยสบายมันก็ไข้แน่
แม่น
เอาไปลูกได้ วันนี้ก็นอนลืมตื่นบ่วันนี้ก็
เอาได้ตักใส่บ่มันสิฮอดตักใส่ถ้วยนั่นเดียวกันนั่นแหละเอากับขัว กิน
กินกิน
เทใส่ถ้วยมา
เหนียว
ข้าวเหนียวบ่ไม่อุ่น
แม่มึงเฮิงมาจ้ามันจึงเหนียว
จักเราตื่นจักโมงแม่ก็ได้จักเรามาจักโมงอีก
จับ
บ่สุกประเภทน่ะมาก่อนสุกบ่
มึงมาน้ำหลัง กูไปยักแล้วเหมือนมึงมาของ
จักสุกมาตอนใดวะ
มึงมึงมามึงมา
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ได้ล็อก
มีขัวเนื้อต้มเนื้อ พันข้าวปุ้น ได้กินซี้นลังบุญบ้าน
แซ่บแซ่บ แบบนี้มันแซ่บกินไปกินมาข้างใน
โอ้ยังบ่ได้ยินเสียงอยู่บังหามหน่อย
ยังมาตื่นเอาหัวคุณเอาตีนกันทั้งหัวเอาหัวลงมาลุมเดี๋ยวนี้นะ
เพิ่นน่ะคานไปหาละสาวเมื่อคืนนี่แม่ก็นอนบ่ฮู้เมื่อ
แม่อยู่ไหนเสียงคือแมวหน่อย แม่กูบ่ตีนแม่กันแหละ กูเห็นแล้วกูแล่นมาอุ้มมันแนบมันนอนอีกกอมให้มันนอนอีก แปะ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 มันก็รับมัน มันแล้วควงไปอีกบัดนี้ ควงตุ๊บตุ๊บที่นอน
กลายเป็นที่นอนนั่น
ที่นั่นก็ตาหนึ่งหรอกบ่ได้สูงหรอก
หมอกิ้งได้นอนอยู่เที่ยงอยู่เฮือนคือกัน
กิ้งไปทั่วที่ คันอยู่พุ่นน่ะมันแห้งแล้วมันเจ็บ
นัดก็ได้นอนแน่เมื่อคืนนี่บ่ค่อยเห็นไอปานใด คืนก่อนติไอไอ กินยาแน่
ใช่แน่
มันก็ไข้แน่
เดี๋ยวบุญบ้านนะใช่
นี่โทรนำเลย
มาแล้วบ่
กินข้าวปุ้นก่อน
น้ำ ชุกมันยังกินเขา ยักน้อยสิเมื่อเรา เกลือใส่อันนั้นเด้ก้อนเลือดในตู้นึงเลือดใกล้แต่ก่อนเอาให้มันกินหมดโลด
นอนเลยจะเมื่อ
ซื้อหยังก็
เออ เมื่อก่อน
อ้าว
เออ
แล้วก็มาเล่นไหม
มาเร็วๆเด้ออีกแล้ว
โทษโทษโทษนั่น
ปลูกอยู่นั่นน่ะ บ่ได้ปลูกว่า ผักหอมบัวหอมหยังปลูกอยู่
ปลูกก็มันนั่นแก่มาแล้ว
อืม
ปลูกก็เฮิงมาเต็ม ตัดต้นเขา
แล้วเขาแล้วน้ำแล้วปลูก
พญาเต็มถีบอยู่
ได้ยินเสียงมี
อิ่มแล้ว
แล้วเลือกบ่แม่นแล้วอันนั่นนักร้องสองคน
ผู้น้อยกับผู้ใหญ่
เออ บ่มีใครเปลี่ยน
มึงทำทะเลาะหมด
แล้วก็พวกมันแค่บ้านน่ะขึ้นร้อง
ถ้าจะลองก็ลอง
คนก็ธรรมดาอยู่เนาะมีอยู่ จักว่า
ไปจะตื่น มันได้เยอะ
ไม่แต่พอนั่งเต็มเลย
อืม หลายอยู่เขาหอกบ่ได้อันนั้นมันเนาะ ชวนน้อยเขาสิเล่น ไม่รู้
มันมีน้ำเหลืองไม่ใช่ไหมผู้เฒ่าเลยฉันร้อนอยู่แล้ว
มีของไอ้หมด
โอ้แต่มันมีน้ำเหลืองนี่
พวกเต้นเพื่อนก็หลาย
คนสิหลายค่ะมันมีน้ำเหลือง
พวกเต้นอยู่เพื่อนก็หลาย
แม่เขาตีอยู่เฮือน
เขาบ่ลง
เสียงตู้นั่นเมื่อคืนนี้
มีแต่ผู้เฒ่าเต้นอาหาร โอ้ยอยู่มันน่าเห็นดังหมดคืนสอดแจ้งหมดแล้วข้ามมือบอกแผ่วเขาอัน
เนื้อสาย
นี้
อ๋อ
เขาเพื่อนชัดเจนดอกตามเนี่ย
มาพี่น้องกินแจ่วหวานข้าวปุ้น บ่เห็นผัก
มีหมกทั่วเก็บเอาค่ะถ้ามันมีหมกทั่วใช่ไหม
สบายดีเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อข้าวปุ้น กินพันข้าวปุ้น แจ่วหวาน แจ่วถั่วดินที่เคยเฮ็ดกินอยู่หน้า มาแล้วเช้ามา
กินกินกิน
น้องนัดก็กินอยากกินอยู่กินบ่ได้น้องนัด ห่อกับผักสลัด ผักหอมเสริมเฮาเบิดบ่
นั่นมันตีบอกก็ปวดได้ประสานได้เลย ว่าไปไหนวะ
อืม แล้วบุญจังแซ่บโอ้ยจังอันหูจักหิว แต่มือบุญน่ะบ่หิวเลย
ชื่ออยู่บ่
อืม มือบุญ
กินให้ก่อนจะเมื่อก็ได้
จะอ่อนพัฒนาเลยเราบอกจะ
เก็บเอา
เป็นวีเป็นวี
มันมีน้ำกินแล้วต่อไปนะ กินแล้วจับหาแง่บุแดงก็นั่นแหละ น้ำเรื่อง
เป็นไข่และบดแดง
ตัวเป็นตัวบ่เป็นนั่นแหละตัวได้ทางหนังมันก็ตรง
อืมให้ไงตรงนั้น มื้อนี้จังหิว
ว่านี่ชื่อกินยังจะสั่งมาก็ชื่อ
อาสาวเป็นผู้เฮ็ดพี่น้องเอ้ยแซ่บๆ
นี่น้ำมันมีอยู่นี่กิน น้ำก็พอดีพอเลยน้ำก็เลย
เหลือน้อยหนึงเนาะ
เหลือน้อยหนึ่ง
แค่กินเมื่อวานกินนี่ จับหนึ่ง
อืม
แล้วเมื่อคืนจับจะพันอีกสี่ห้าครั้งบ่อยาก
ไปพูดได้กินอยู่ คือเพิ่งไงได้กินอยู่
ขึ้นไปกินแล้วขึ้นปล่อยเพิ่นเพื่อนที่แฟนเพิ่นแฟนชีพ
อืม
ยังบ่ได้เอาน้ำเพิ่นดอกกระปุ่นกินนะชื่อ
อืม
เพิ่นจะเอาเมื่อไปจอง
เด้นี่กินไม่ลอยนี่ของลายกินนะกินน้ำกันนี่
มาไหม มาแล้วค่ะ
กินมาแล้วไอ้ลอยเมื่อไรกันแล้ว
อืม
ไปชวนมากินข้าวปุ้นอยู่ถูกแล้วแห้ง
ถ้าเรามีหมูกินแล้วอะ
เมื่อไว้ แต่เมื่อไว้แต่มันว่าเนี่ย นี่ขนมนี่กินไหม
ขนมมกเลย
มันเหนียวตุ้ยตุ้ย
เอาไหม
บ่ล้างมือแล้ว
แกง
เมื่อคืน เมื่อเห็น แค่เสียรถน้ำมึงเด้อ ทงเนี่ยเมื่อเมื่อ โทรศัพท์
นู่นละ
จะกินมาเล่นไหม
อืมเวลาขึ้นมาเล่นไหม
อืม
กินข้าวกินกินกิน กินผู้เดียวแล้วนู่แซ่บ
อืม
กินหลายๆใช่แน่
สงกรานต์นี้
พี่น้อง
ม่วนมาก
นวลมาบ่
กินข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง
อืม
กินชงคนแล้ว
กินสองคนเลย
เจ้าก็บ่กินเนาะ ข้าว
เออคนที่มาเนาะปีเนี่ยคนที่โทรไปเล่นน้ำมัน
ไป
น้ำมันเราคนนวล
สงกรานต์สิมาพักผ่อนเหรอ
มันก็จะ มันสิมันนี่พักผ่อนมันเมื่อยพานไปเที่ยวบ่เนี่ย
อืม
อืม
มันขึ้นมาก็ให้มันถือเลขอีกแล้วแม่
เนาะ
เนาะ
มันผูกอันเคยอันถือเลขถือเลขจักสามโต
มันบอกอยู่ว่าหันแล้วเรียกมาแต่บ่ได้ชื่อ
แต่ก้าวแล้วเพิ่นขึ้นมาแล้วเพิ่นถือเลขถ้าขึ้นมาจากกรุงเทพนะ
อืม แม่น
เห็นว่าสามวิกชอดมาหันเนาะ
อืม
ท่านอัน
มันเลยกินน้ำมันเหรอ
วางสิวางแจกน้ำวางสงกรานต์มัน คันสิให้อันให้แจกอีกคันสิให้อันนะก็ให้ถืออีกเด้อกระเทิกให้มันอีกเสียแต่ชื่อบ่
อืม อืม
อืม
แพงบ่หลาย
มันน่ะมีบุญได้มันน่ะ
หน่วยเรือ กินเนี่ย
ไปเอา
ให้เอ้ยน้องได้กิน
รถนะ
อืม
อีหยัง บ่ ถือไปนี่ก็ได้แหละ
เพิ่นสิซื้อไปหยัง
มันบ่ล้ม เอาไปขายเบิ่งจ้ะ
ขี่รถคนละคันกับแม่อ่ะ
อืม
โอ้โห ว่ายันเพิ่นขี่ไปเล่นน้ำหมู่เพิ่นบัดมาเขาบ่ขี่ไปเล่นที่ท่านก็เอา เขาขึ้นมา
อืม
มันบ่เฮียดิใช่ค่ะมันพงบัดยามมันน่ะมันพง ยามมันขี่รถนะ
ยันได้พอกันบัดนี้สงกรานต์พูดเลยบัดนี้ อืม
สงกรานต์จะมาพ้อกันอีก
อืมดีไม่แห้ง
อยู่ดีไม่แห้งหมดคน บ่ลืมยังบ่
ข่าวมึงซื้อไปโจมโอ้ พอจะเอาเงินเฮาหมดแล้วหมดไปได้
อืม
ใหญ่ยังขี่เละโจ
น้อยเป็นบ่าวหน่อยเลย
พี่บ้าเมื่อว่าตะเล็นเขาก็ว่าเลี้ยวบ่ผู้เช้าไก่ทางเขาก็อุ้ย
อ่ะ
มันยังใหญ่เป็นบ้าเขายังเห็นรถเขาก็ว่าเลย
อืม
โอ้ยแค่มันต้องมีเงินไหนไปซื้อตัวนี้หมดนั่น ไปเมื่อ
โดน
ไม่ไหว
ดีไม่แห้งคือกัน อะไรขายมัน
หลานมาเลี้ยงอันนี้ก็ต้มก็เบียร์กิน ให้ถึกเลขนั่นรู้แน่
ขายได้ขายมันเฮงๆรวยๆกว่าเก่า
อืม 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 มึงเนี่ยผูกเผาเลยนะชาวมังฮัมพี่มันเล่น
ให้บังคับใช้ชุก ขนมมก หมูว่าน ใส่ถั่วเหลือง ฝั่งไทยห่องขนมเทียนเนาะ
ที่เข้มอันนี้ทางไทยอ่ะ
อืม
กินลองเบิ้ง โอ้
อืม
โหมาจะหิวเขาไปเลย
แม่ว่าสิไปเต้นระวงอยู่ลูกกัน
อืม
<laughs> ลูกกับพ่อลูกเมื่อคืนนี่พ่อลูกเลย
ลูกก็เต้นใช่ป่ะอืม
โอ้ยมักม่วนเด้อบางแฮมน่ะ
อืม กินยาเราไม่ยานเนาะหาย
อืมบ่ย่านเลย มักม่วนคือหยัง
น้ำเตือนหรือเปล่า นะน้ำเตือนละ น้ำหน่อยเตือนหรือเปล่า
ไปเลยน้องน้องน่าเจอ คนร้ายแล้วมื้อเช้านี่เนาะ
อืมเนื้อว่า ลงไปนั่งอยู่ที่ดินพุ่น
เจ้าอยู่นั่งอยู่พื้นพี่
มานั่งอยู่เทิงพุ่นละกับแม่มันก็ค่อยลอย
อืม
กัน
ลงไปคนบ่ทันหลายปานใดเนาะคนหลังลงไปนำหลัง
พระเก้าวัวลายนะคนจะใส่บาตรเนี่ยค่ะเต็มเผือก
อืม
วันสองไงมัน
อืมอืมอืม
ว่ามันนั่ง
นอน
ไม่ขากันยังรู้ขั้นหนึ่งหลุด มันมีเมื่อ
อืม เขาขายขายสำถ่ายเนาะ
คุณจะหลดยังบ่ทันเมื่อ แล้วใส่บาตรกูบ่จักละ ขา
อืม บ่ได้หยังซ้ำเนาะ เสื้อผ้าก็ห่มบ่ได้ซื้อซ้ำว่า
เนาะคือ
ว่าสิบุญบ้านว่าสิซื้อคักๆข้อยบ่ได้ซื้อซ้ำ
ต้องก่อนนี่แหละ
อืมมันก็มันบ่ซื้อ
แล้วเนาะเที่ยวคือเนาะ
โอ้พ่อใหญ่ขึ้นใต้ลงเหนืออยู่ พบกันคลิปหน้าเด้อป่ะลุง